เขาว่ากันว่า ความรักก็เหมือนการเขียนหนังสือ ที่แต่ละคนมีเรื่องราวที่ต่างกัน ทั้งฉัน ทั้งเขา และก็เธอ
เดี๋ยวสอนนะตรงเนี้ยอันนี้หกทีนะ
อือฮึ
อืมแล้วก็
อ้าวพี่กิฟต์มาแล้วเหรอ เอ้ยพี่กิฟต์นี่พี่อัพนะ เออแฟนใหม่หนูเองอะ เออพี่อัพนี่พี่กิฟต์นะ รุ่นพี่ที่หนูบอกว่าสนิทมากๆไง
อ๋อ อืม น้องแอน น้องไม่ต้องแนะนำตัวให้พี่รู้จักหรอก พี่รู้จักกิฟอยู่แล้ว เราเรียนคณะเดียวกันน่ะ
อ้าวจริงเหรอ บังเอิญจังเลยอะ
เอ่อ แอน มีแฟนแล้ว ทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
อืมถ้าพี่กิฟต์รู้ก็ไม่เซอร์ไพรส์อะสิ เออพี่กิฟต์วันนี้พี่อัพเขาจะขอไปเที่ยวกับเราด้วยนะ พอดีพี่อัพเขาจะไปช่วยหนูถือของอะ มาหนูช่วยดีกว่า สวยไหมพี่อัพน่ารักเปล่า
โอ้น่ารักมากเลยนะ อยากได้ไหมเดี๋ยวพี่ซื้อให้
จริงเหรอ
จริงสิ
ฉันไม่ได้อิจฉานะ ฉันไม่ได้เสียใจเลย ฉันก็แค่
พี่กิฟต์ เป็นไงสวยไหม
สวยจ้ะ สวยมากเลยอะ เออ แอน ตรงนู้นน่ะ มีร้านไอติมด้วยนะ ไปดูไหม
จริงเหรอ ไหนอะ
ฉันไม่เห็นต้องเสียใจ แค่เห็นเขามีความสุข ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ แค่ได้เจอกัน มันก็ดีแค่ไหนแล้ว รอยยิ้ม เสียงหัวเราะของเขา ฉันไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว
แต่ทำไม รู้สึกปวดใจขนาดเนี้ย น้ำตามันไหลไม่หยุดเลยอะ ทั้งๆที่ทำใจไว้แล้วแท้ๆ
พี่กิฟต์ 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 เออพี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ พอดี พี่ง่วงอ่ะ เดี๋ยว พี่ขอกลับก่อนนะ
กิฟ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ดูนายก็มีความสุขดีนี่ หวังว่าเธอสองคน จะรักกันไปนานๆนะ
นี่เธอพูดอะไรของเธออะ ไม่พอใจเลยไง
ไม่ได้ไม่พอใจ แต่แค่ ทำใจยินดีด้วยไม่ได้
นี่เธอ
ที่แท้ ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
แอน
ถ้ายังลืมกันไม่ได้อะทำไมไม่บอกกันตรงๆอะ จะมาหลอกกันทำไมอะ
แอนเดี๋ยวก่อนแอน โถ่ย แอน แอน มันไม่ใช่อย่างที่น้องคิดเลยนะ ฟังพี่ก่อนได้ไหม
พี่ไม่ต้องมาพูดอ่ะ ดูก็รู้ว่าพวกพี่สองคนมีอะไรกันอ่ะ พี่ทำแบบนี้กับหนูได้ไงอ่ะ ทำทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะ
แอนแอนฟัง
แอน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือพี่กับอัพไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรกันงั้นเหรอ แล้วที่พี่พูดเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เงียบทำไมอ่ะก็ตอบมาสิ ตอบมาสิ
เพราะว่า กูชอบมึงไง
ตอนแรก กูก็นึกว่ากูทำใจได้แล้วอะ แต่มาเจอจริงๆอะ กูกลับทำใจไม่ได้เว้ย กูแค่อยากอยู่ใกล้มึงอะ กูรู้นะ ว่าสักวันอะวันนี้มันต้องมาถึง แต่กูทำใจยอมรับไม่ได้จริงๆอะ
แล้วพี่จะให้หนูทำไงวะ ทำไมพี่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรกอะ พี่มาบอกหนูตอนเนี้ย หนูเลือกไม่ได้หรอกนะเว้ย
แอน แอนไม่ต้องเลือกหรอก เดี๋ยวพี่เลือกเอง
It's not supposed to rain here. I was promised constant sunlight. Beneath the expectation of better weather.
มีคนเคยบอกว่า ความรัก
It's not supposed to rain here.
ก็เหมือนการเขียนหนังสือ แต่ความรักของผม
And when I'm finally quiet,
มันจบลงก่อน ที่จะได้เริ่มเขียนด้วยซ้ำ
feeling like I should have felt when life was all together.